ห้า สถานที่ท่องเที่ยวในทวีปเอเชียที่น่าสนใจ ศาลเจ้าฟุชิมิอินาริ ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นประเทศในดวงใจของใครหลายคน ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย และวัฒนธรรมแบบญี่ปุ่น ที่ยังคงฝังรากลึกลงในนั้น ศาลเจ้าฟุชิมิอินาริ เป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่ แสดงให้เห็นถึงความเชื่อของชาวญี่ปุ่น รายล้อมด้วยสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นร่วมสมัย และมีทีเด็ดที่เสาโทอิริกว่าพันต้น ที่แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ทุ่งดอกมัสตาร์ดแคชเมียร์ ประเทศอินเดีย อินเดียเป็นประเทศที่ใครหลายคนไม่ค่อยแนะนำ เพราะคนเยอะและมีความหลากหลายของคนแต่ละพื้นที่ แต่ถ้าอยากไปเที่ยวอินเดียจริงๆ ที่แคชเมียร์ถือว่าตอบโจทย์ มีนักท่องเที่ยวแบ็คแพ็คไปคนเดียวเยอะ มีทิวทัศน์ที่สวยงามและอากาศดีตลอดทั้งปี แนะนำทุ่งดอกมัสตาร์ดสีเหลืองสดที่ใครเห็นต้องหลงรัก วัดอุลันดานูบราตัน ประเทศอินโดนีเซีย วัดสำคัญในบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย สร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องสักการะแด่เทพีดานู เทพีแห่งแม่น้ำดานู แม่น้ำที่เป็นที่ตั้งวัดแห่งนี้ ถูกใช้เป็นศาสนสถานของทั้งศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู เชื่อว่าเป็นวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก หมู่บ้านหินเมืองเฉวียนโจว ประเทศจีน หมู่บ้านหินแห่งนี้มีความโดดเด่นที่สถาปัตยกรรมหินทั้งอาคาร เป็นภาพที่สวยแปลกตา และให้ความรู้สึกเหมือนย้อนไปยังวันเก่า ที่บ้านยังคงสร้างด้วยหินของจีน เต็มอิ่มด้วยกลิ่นอายจีนโบราณ ทะเลเจดีย์พุกาม ประเทศเมียนมา อาณาจักรพุกามเคยเป็นเมืองหลวงของประเทศเมียนมา ทำให้มีสิ่งปลูกสร้างทางพุทธศาสนาอย่างเจดีย์กระจายอยู่เป็นจำนวนมาก เพื่อแสดงถึงความรุ่งเรืองทางศาสนาของเมือง เมื่อเวลาผ่านไป เจดีย์จำนวนมากเหล่านี้จึงถูกเรียกว่าทะเลเจดีย์ เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นเจดีย์สลับกับทิวเขาเป็นภาพที่สวยงาม